สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฝากคำยินดีให้อีกฝ่าย เบลล่าพูดถึงอดีตคนรักเก่า เผยฝากคำยินดีไปแทน มูฟออน แล้ว มีความสุขกับปัจจุบัน ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่เรื่อยๆสำหรับเรื่องของเบลล่ารานีและอดีตคนรักที่เพิ่งจูงมือแฟนสาวเข้าสู่ประตูวิวาห์กับสาวนอกวงการ ทางด้านหนุ่มกรรชัยถามถึงเรื่องงานแต่งงานของอดีตคนรัก ส่วนตัวเบลล่าตอบว่าฝากคำยินดีไปค่ะ เพราะเรื่องการวางตัว เรื่องกาลเทศะเป็นสิ่งที่เบลให้ความสำคัญ เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันเป็นส่วนตัวมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ ส่วนเรื่องระหว่างแฟนคลับของตัวเองและอดีตคนรัก เบลล่าฝากข้อความไปว่า เบลล่าคงบอกได้แค่ว่าตอนนี้เบลมีความสุขดีกับปัจจุบัน โฟกัสกับปัจจุบัน ถ้ารักเบล หรือเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้น ก็อยากให้มองที่ว่าตอนนี้เบลมีความสุขทุกอย่างมันโอเคแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright ที วี ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ